มีใครคิดถึง Asphalt ภาคแปด Airborne กันบ้างครับผม วันนี้ผมจะกลับมาเล่นซีซั่นเก้านะครับ เป็นซีซั่นของรถที่ Max นะครับ แล้วก็เป็นซีซั่นเหนือชั้นนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น Lamborghini Veneno นะครับผม สวัสดีครับพบกับผม MAXGAMING นะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Asphalt ภาคแปดนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่น นี่แหละฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คแป๊บนึงว่าควรอัปเกรดอะไรดีวะ ระดับมันไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวขอฝึกมือก่อน ฝึกมือด้วยคันนี้ได้เหรอวะ นี่นี่นี่ฝึกมือด้วย Lamborghini ไอ้ Gallardo เนี่ยแหละ โอเค จัดไปครับผม กลับมาสู่ดูไบนะครับผม กราฟิก high-end อีกแล้วนะครับ มีใครคิดถึง Asphalt ภาคแปดบ้างไหม คือผมบอกเลยว่าตั้งแต่ผมมีภาคเก้าผมก็ไม่ค่อยได้เล่นภาคแปดอีกเลยนะครับ แต่ว่าผมยังเก็บอีเวนต์อยู่นะฮะ โอ้โห กราฟิกนี้แม่งแบบอลังการมากเลย เฮ้ยผมติดแบบภาคเก้าไปแล้วที่มันกดสองครั้งแล้วมันไอเนี่ย โอ้โหเรียบร้อย เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอดูจุดหมายก่อนให้ทำอะไรวะ ความคู่แข่งสองเอาชนะเวลาหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ แล้วผมจะมีคู่แข่งให้ความไหมเนี่ย แม่งขับกันช้าเหลือเกิน เดี๋ยวขอเอาชนะเวลาก่อนละกันนะฮะ อือหือ โอ้โห มี ดีเลย์นิดนึงเนาะ แต่บอกเลยว่าภาพนี้แม่งแบบอลังการมากเลย รู้สึกว่าภาพมันสวยกว่าภาคแปดอีกนะเนี่ย เอ้ย ภาคเก้าอย่างนั้นนะ หืม เรียบร้อยครับผม เอาชนะเวลาเหรอ ไม่ยากเลยอะ หรือว่ายากวะ โอกาส โอกาสได้มีไหมเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยครับผม เอาชนะเวลาได้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถที่จะคว่ำคู่แข่งอีกหนึ่งคันได้นะครับ ซึ่งแม่งไม่มีให้คว่ำ <laughs> เอางี้ดีกว่า ก็ดูดิผมนำแม่งทุกคันเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันกำลังอัปโหลดเงาของคุณอยู่ โอเคเรียบร้อยนะฮะ ก็ได้รางวัล สามพัน นะครับ โบนัสคูณสามนะครับ เดี๋ยวไว้เอาวันหลังดีกว่านะครับผม คันต่อไปเอาคันไหนดีว่า ไปต้องต้องมาดูคันล่างๆอะ คันล่างๆผมอัปเกรดไว้เต็ม เกือบเต็มทุกคันแล้วล่ะ นี่นี่คันนี้ดีกว่า คันนี้ดีกว่า Lamborghini Sesto Elemento นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอพ่นสีกัน เอ้ย มันไม่มีสีพ่นฟรีๆเหรอวะ เสียตังค์เยอะป่ะ ไม่เอาก็ได้ ไปดีกว่า ระยะทางดิฟพันเมตรนะครับ French Guiana นะ โอ้โห สีแม่งอย่างสวยเลยอยากแต่งบ้างวะ มันจะมีกระตุกหรือเปล่าวะ เร็วนะคันนี้ผมบอกเลย แบบกลับมาเล่นแล้วคิดถึงวะ โอ้โห จะถึงไม่ได้พันเมตรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดิฟบ้าง เดี๋ยวไม่ครบ เดี๋ยวไม่ครบ เฮ้ยทำไมมันกดไม่โดนเลยวะ เฮ้ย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  มันจะไม่ทันเวลาเอาด้วยนะ มันมีช่วงได้ดิฟอยู่แล้วฮะ แต่ผมคุมรถไม่ได้ รถแม่งแรงเกิน นี่ไง เรียบร้อย นี่ไง เป็นไงล่ะ คุมรถไม่อยู่ครับ แรงเกิน ทันปะวะ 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 โอ้ไม่ทันวะ ยังไงก็ไม่ทัน ถึงมันเร็วแค่ไหนมันก็ไม่ทันอะ โอ้โห เลยเวลาไปแล้วอะ แต่ไม่เป็นไรฮะ ได้เหมือนกันครับ ที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ อย่างน้อยก็ได้ ระยะทางลิฟต์ หนึ่งพัน เมตรนะผม โอเค โอ้ยคูณสี่เลยเหรอ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งแล้วกัน <laughs> คูณสี่มีใครไม่เอาบ้างอะ โอ้โห มันได้อย่างเยอะเลย แล้วเงินเดี๋ยวนี้มันหายากมากเลยนะ ผมบอกเลยว่าเจอแบบนี้เก็บเกี่ยวให้หมดนะครับ ยิ่งคุณเล่นโหดๆเนี่ย โอ้โห เก็บเกี่ยวให้ได้เยอะที่สุดนะครับผม ผมบอกเลย โอ้โห มีรถจะอยากได้ทั้งนั้นเลยอะ ฟอร์ดมัสแตงนี่ก็ได้ป่าวะ มันก็ได้แหละ เอ้ย สักครั้งหนึ่งแล้วกัน ฟอร์ดมัสแตงนะฮะ ความคู่แข่งโดยไม่พังยับเยินสองนะฮะ แล้วก็ เอาชนะเวลาอีกแล้วนะครับ จะรอดไหมวะ ฟอร์ดมัสแตงนะ สู้ๆนะ หนึ่งคันจัดไป สองคันจัดไป น่าจะครบแล้วป่ะ เอาสามคันดิ เอา โอ้โห ติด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  เอาคันที่สี่จัดไปครับผม เอาคันที่ห้าจัดไป ผมบอกเลยนะว่าภาคนี้นี่ภาพสวยกว่าน่าจะสวยกว่าภาคเก้าอีกนะ แล้วก็คุมง่ายกว่านะรถพวกนี้ แต่มันนะผมบอกเลยนะไม่รู้สิผมเล่นแล้วรู้สึกผมบอกอะไรก็ได้ว่ามันมันกว่าภาคเก้านะ ผมชอบการคุมรถมันมากกว่านะคุมง่ายกว่าแล้วก็ สนุกกว่าแล้วดูภาพมันดูแบบสวยกว่าแล้วก็ดูแบบเอฟเฟกต์มันสูงเลย ไม่มีการบอกภาคเก้า ผมภาคเก้ามันจะรถไม่สมจริงมั้ง แล้วผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะแต่ว่า รถการที่เล่นเร็วนะผมว่าภาคแปดสนุกกว่าหรือว่าผมมีรถแรงๆก็ไม่รู้นะ ถ้าเกิดเป็นรถแรงๆผมก็อาจจะไม่สนุกก็ได้นะใครจะรู้ Let's go มันเบรกไม่อยู่อ่ะเอ้ยอะไรวะกดไม่โดนหรือยังไงเนี่ย ถ้าจะไม่ทันเวลาแล้ว เบรกยากที่ไหนเลย โอ้ไม่ทันอีกละ ไม่ทันอีกรอบเลยโอ้โหไม่ผ่าน ยังไงนะ เฮ้ยร้องไห้แต่ไม่เป็นไรครับผมก็ที่หนึ่งเหมือนกันนะแล้วก็จบไปหนึ่ง quest เหมือนกันนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็ต้อง จบเท่านี้ก่อนแล้วกันนะถือว่าเป็นการเล่นกลับมาเล่นเซิร์ฟเซิร์ฟนะครับแบบคิดถึงใครคิดถึงก็กลับมาดูได้นะผมสำหรับวันนี้ก็ ลาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะมาอีกแล้วคูณสามก็ต้องไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ